สวัสดีครับวันนี้นะครับจานแซมนะครับอยู่ที่แถวแถวเขาเรียกว่าอะไรหนองปือเหรอนะเป็นช่องทางเนี่ยจากค่ายสุรารีไป เดี๋ยวผมขออนุญาตแวบดูนะครับนี่ตรงนี้นะก็จะอันนี้เป็นค่ายสุรธรรมพิทักษ์ฝั่งเนี้ยจะเข้าค่ายสุรารีนะครับวันนี้ผมขับรถมาแล้วผมก็เจอร้านนี้มันไม่เป็นร้านนะนี่มันคือรถแบบนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นร้านเนี่ยมันคือ
จอดจอดก็ไม่กลัวกิ่งสามขาก็ใส่รถ
นี่นี่ อ่า อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอดใช่ไหมพี่
เจ๊ป้าถามปลานี่
ก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ
ลุงพงษ์บขส.เก่า
โลโก้
ขอบคุณครับ
อ่านะครับ มา
ขอบคุณมากครับ
นะครับ นี่คือก๋วยเตี๋ยวหลอด โอ้โห
ครับ
น่ากินทีเดียวเชียว แล้วนี่อะไรนี่อะไรก๋วยเตี๋ยวหลอดเหมือนกัน
อ่า มันจะเป็นกุ้ยช่าย
เอ่อขนมจีน
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำครับ
มีกี่ไส้
วันนี้ไส้ถั่วงอกไส้เดียวครับ
อ๋อไม่ใช่ของไส้เดียวนะ
ครับเมื่อวาน เมื่อวานจะเป็นเต้าหู้ แต่ว่ามันเสียเร็วครับ
อะไรก็กันใช่
มีเต้าหู้ด้วยนะครับแต่ว่าแกบอกว่ามันเสียเร็ว
ใช่ เสียเร็วช่วงนี้
นี่รถแกดัดแปลงมาได้ดีมากเลย อ่า เดี๋ยวรถจานแซ่บต้องมาทำแบบนี้บ้างแล้วมั้งนี่อันนี้เอาไว้ให้นั่งกินหรือไง
อ๋อ เปล่าครับ นั่งครับ
อ๋อ นั่งกินเองนั่งนั่งเองนะ
เพราะว่า
ไม่นั่งกินนะ
น่าน่าจะพังแน่
คือตรงนี้
ครับ
ตรงนี้คือจะ
ระหว่าง
มาเพื่อเอ่อซื้อกลับไปอย่างเดียวนะครับ ขายยังไงพี่
แต่ว่า
ขายยังไง
กล่องละ 25 ครับ
กล่องละยี่สิบห้าบาทนะครับ
แต่ว่าจะอยู่แค่รอบเช้านะครับ ประมาณ 4:30 ครับ
อ๋อ
4 โมงเช้า
จากนี้ตอนเช้าถึงถึงสี่โมงครึ่ง
อ่าตั้งแต่ตั้งตั้งแต่
ก็จะไปขายอื่นแล้ว
6:30 ครับ ถึง 4:30
หกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงสิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็จะขายอยู่บริเวณนี้เนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
ถนนแต่หนองปือเนาะ
ถนนพิชัยสงคราม
เรียน
เหรอครับ ถนนพี่สงครามเหรออ่า
ถนน อันนี้เรียกว่า
อ่าอ่า
ผมเรียกแต่หน้าเรือนจำ
ถนนพิชัยสงคราม
อ๋อหน้าหน้าเรือนจำมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดอยู่ตรงนู้นนะอ้าวแล้วขายไงครับทีนี้
อ่า กล่อง กล่องละ 25 บาทครับ มี
กล่องละยี่สิบห้าบาท
มี 3 ชิ้นครับ
เฮ้ยทำไมมันถูกจัง
ถ้าร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวเอาเอานิ่มๆ
กล่องละยี่สิบห้าบาทมีสามชิ้น
ครับ
โอ้ยโคตรถูกเลย เอาเอาผมเอากล่องนึงอะเอาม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 า
ได้ครับ ได้
อะไรนะครับ
ขออนุญาตครับ พอดียังไม่ค่อยยังไม่ค่อยนิ่มดีครับ
สาม
เหรอไม่เป็นไร
ครับ เอาเลยเหรอครับ
แล้วมันเดี๋ยวผมผมไปเวฟก่อนก็ได้
อ๋อได้ครับ ได้
เนาะ
เอามันร้อนๆ
เราจะ ถ้าไอ้นิ่มดีผมต้องรอยเท่าไหร่อ่ะ
นี่แหละที่ยายรอนี่แหละ
เอายายรอเหรอยายรอเท่าไหร่
เอาเอาไปก่อนนะเดี๋ยวเอาสามกล่อง
มัน
ยาย ยายชอบนิ่ม
โอ้ยายเราสามกล่องเลยเหรอ
จะไปฝาก
ยายซื้อประจำไหมฮะ
ก็บางทีเขาผ่านเรียกเขาก็น้ำจิ้มหมดก็เลยเอา
ๆยายชอบนิ่ม
อะไรอะไรอะไรอร่อยคุณยาย
ก๋วยเตี๋ยวหลอดอ่ะมันเป็นของโบราณไง
อ๋อก๋วยเตี๋ยวหลอดอร่อยนะก๋วยเตี๋ยวหลอดอร่อยเป็นของโบราณนี่นี่นี่ดู
มันหากินยาก
ลุงพงนี่ลุงพงเองเลยใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับ
เออ นี่นะครับ
ครับ
นี่นี่นี่โอ้โหแม่ของก็ดีจริงอ่าดีกดต้องกดไลค์หน่อยโอ้โห
อะไร
สุดยอด นี่อ่าโอ้โห
ขอบคุณครับ
นะเฮ้ยผมขับรถผ่านมาก็เลยเห็น
อ๋อ
เอ้า
เลยแวะใช่ไหมครับ?
เอ้ยมันมีใช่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 ผมว่ามันน่าสนใจอ่าเอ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 านะครับ ใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวหลอดลุงพงษ์
ค่ะ ของกินเยอะแยะเลยช่วงนี้
แล้วบขสเก่าคืออะไรอะบขสเก่าคืออะไร
อ่า พ่อเมื่อก่อนพ่อจะขายที่
ของจะขายแถวนั้น
บขส. เก่าครับ
ลุงพงษ์นี่คือคุณพ่อ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ บขส. เก่ามันเงียบครับ
อ่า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 
เห็นรถเขาไปจอดที่ บขส. ใหม่เยอะ
เอาใส่ถุงใส่น้ำจิ้มไปแกน
อ๋อพูดดูหน้าตาแบบนี้นะครับ
ครับ
โอ้
อันนี้อันอันอันนี้เขามันไม่เฉยเมื่อก่อนไม่มี
แล้วหลังจากนี้จะไปขายตรงไหนพี่
อ่า จิระครับ จิระแล้วก็ตอนเย็นจะเป็นที่บุ่ง
อ๋อ บุง
บุบุ่ง บุ่ง
คือหลังจากนี้ 11โมงแกจะไปขายอยู่ประมาณจิระนะครับจิระอยู่ข้างในนั่นเลยใช่ไหม
ใช่ ข้างในเลยครับ
ตรงสถานีเนาะ
ใช่ครับ
เอ่อตรงจิระสถานีรถไฟนะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็ไปขายที่บุง
แถวบุ่งครับ
บุงตรงไหนอะ
อยู่ข้างนอก
จะวิ่งเลาะ ๆแถวข้างข้างรั้วสองขาพอ
มันก็หลัว แล้วก็วิ่งออกกำลังกายอ่ะ
พอเราออกประตูปุ๊บอยู่ขวามือครับ
เส้นเส้นโรงพยาบาลอาหารหนึ่งออก
อ่าอ่า อ่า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 เอาละ
ซ้ายมือริมน้ำ
นะครับ ก็อยากมาลองลิ้มชิมรสก็แวะมาตามตำแหน่งที่บอกนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ตอนเช้าก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ
มาของเราอยู่อยู่ริมทางนี่แหละ
อะอ่ะคุณยายนี่ซื้อประจำอ่าอะไรอร่อยน้ำจิ้มอร่อย
มันอยู่ที่
อ่า
รู้สึกกดดัน
น้ำจิ้ม
เออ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 เอาละเอาละแล้วก็ก็สิบเอ็ดโมงก็ไปอยู่ที่สถานีจิระนะครับแล้วก็ยี่ห้าบาทเลยโคตรถูกเลยสามชิ้น
ครับ อา
ถูกมากเลย
เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีค่าเช่าครับ
อ่าอ่าอ่าวันนี้ผมชอบเลยเพราะผมก็ขับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเท่ดีมากเลย
อ๋อ
นะ
คนขาย
แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ
คนขายก็ใจเย็น
มาแวะอุดหนุนนะครับสวัสดีครับ